สวัสดีครับ ผมแมนเมืองนนท์นะครับ วันนี้นะครับพามาดูเหรียญรุ่นสาม หลวงพ่อบุญวัดวังมะนาว จังหวัดราชบุรีนะครับ เหรียญนี้ออกปี หนึ่งแปด นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงิน นะครับ เท่าที่พบเจอนะครับ ก็จะมีเหรียญ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อนวะ เนื้อเงินนะครับ ส่วนเนื้อทองคำไม่แน่ใจนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดของเหรียญนะครับ ว่า แบบนี้แท้ดูยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งครับ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ จดจำใบหน้านะครับ แล้วก็รูปแบบของเหรียญนะครับ ว่า รูปแบบยังไงนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อบุญนะครับ เขียนว่า หลวงพ่อบุญวัดวังมะนาว จังหวัดราชบุรีนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีบล็อกนิยมและไม่นิยมนะครับ บล็อกนิยมดูยังไงนะครับ บล็อกนิยมจะมี ขนนกนะครับพี่ๆนี่ จะมีขนนกตรงนี้นะครับ จะเรียกว่าบล็อกนิยม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับ ก็ด้านหน้านะครับ นี่ เหรียญจะค่อนข้างคมชัดนะครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่แกะได้ลึกคมชัดนะครับ นี่คมเป็นสันเลยใบหูนะครับ ดูลูกตานะครับ นี่หูซ้ายนะครับ ดูปากดูริ้วจีวร เส้นคอต่างๆนะครับ นี่ค่อนข้างคมเลย นี่นะครับขนนก แบบนี้เรียกว่านิยมนะครับ นี่ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ความคมนะครับ เหรียญเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ก็จะมีความแข็ง กว่าเหรียญเนื้อทองแดง และก็เหรียญนวะนะครับ นี่ เส้นสายรายละเอียดนะครับ นี่ ความคมเลยครับ ส่วนตัวหนังสือนะครับ นี่ คำว่า หลวงนะครับ ก็จะมีความ คมชัดนะครับ นี่หนังสือตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ นี่ เป็นแท่งเป็นเหลี่ยมนะครับ มีรายละเอียดอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยสวยงามมากๆ บริเวณตัวหนังสือนะครับ ก็จะมีเส้นนะครับ ขนแมวสายฝนเล็กๆ วิ่งผ่านนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย แกะได้สวยงามคมชัดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านี่คือรายละเอียดของพระแท้นะครับ ส่วนหูเจาะนะครับ ก็จะมีเป็นแป้นนะครับ เป็นแป้นเนื้อเกินคมๆนะครับ ค่อนข้างมีเนื้อเหลือเยอะนะครับ เนี่ยพอให้รู้ว่าเกิดจากการปั๊มนะครับ ช่างแม่พิมพ์ก็ แกะบล็อกนะครับ ให้มีรายละเอียดนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนว่า ที่ระลึกงานสร้างกุฏินะครับ วันเสาร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด รุ่นพิเศษนี่ ด้านหลังจะมีเสือด้วยนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ของเหรียญนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นยันสามครับ เขียนรุ่นพิเศษ รุ่นพิเศษก็จะมีนี่ มีตรงนี้แตกนะครับ ตรงสลิจะมีตัวแตกออกมานะครับ และก็จะมีรอยเนื้อเกินตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด เม็ดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดไปพร้อมกันเลยครับ นี่ เห็นนะครับพี่ๆ เป็นเหรียญพระเป็นเหรียญปั๊มนะครับ ก็จะมีความคมนะครับ แบบนี้นี่จุดสังเกตนะครับ สาม สี่ จุดตรงนี้เลยนะครับ นี่โอ้โห พระคมนะครับ มีกระแสการปั๊มนะครับ มีเสี้ยนนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีรายละเอียดนะครับ เนี่ยส่วนมากพระแท้นะครับ ผมจะเน้นย้ำเสมอนะครับว่าพระแท้เนี่ยเขาจะมี รายละเอียดความคมนะครับ แรงกระแทกจากการปั๊มนะครับ นี่แบบนี้เลย นะครับ ในภาพ ค่อนข้างที่จะคมชัดเลยนะครับ นี่ ก็คือบล็อกเนี่ยเป็นช่างเขาแกะมานะครับ แกะเกินบ้าง แกะขาดมาก แต่ว่าต้องมีรายละเอียดความคม นะครับ ไข่ปลาเป็นเม็ดเลยนะครับ แบบนี้เลย โอ้โห ถือว่าคมมากๆ ส่วนรอยเจาะนะครับ รอยเจาะก็จะปิ้นๆนะครับ แรงกระแทกจากการปั๊มนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ พระแท้ต้องมีรายละเอียดนะครับ นี่ มีการตกแต่งตะไบบ้างนะครับ เก็บขอบเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวตัดนะครับ ตัวตัดก็จะเป็น ตัดแบบหยาบๆนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ตัวตัดจะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง นี่แบบนี้เลยนะครับ ตัดแหว่งบ้างตัดอะไรนะ ก็คือธรรมชาติของการตัดเหรียญนะครับ อ่า ผมจะพามาดู จุดที่ผมใช้นะครับ เวลาดูเหรียญนะครับ ตัวตัดนี่ผมจะดูตรงนี้บังนี้ นี่บังนี้นะครับ จะพอดีกับคำว่า หลวงพอดีตรงวแหวนนะครับ นี่บังนี้เลย นี่บังนี้เลย นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ตรงวาแหวนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตัวตัดบังคับต้องมีทุกเหรียญนะครับ ต้องมีทุกเหรียญแบบนี้ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อบุญวัดวังมะนาว จังหวัดราชบุรี เนื้อเงินปีหนึ่งแปด ดูรายละเอียดความคมชัดนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวหนังสือนะครับ เหรียญนี้ดูง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนเนื้อ ทองแดงกับเนื้อนวะ ก็ดูคล้ายๆกันนะครับ แต่จะมีความคมน้อยกว่านะครับ ดูให้มีธรรมชาตินะครับของการปั๊มนะครับ กระแสของการปั๊มนะครับ อ่า แบบนี้ก็วันนี้นะครับ พอเท่านี้นะครับ ก็หวังว่า พี่ๆเพื่อนๆนะครับ จะได้ความรู้นะครับ ทางแมนเมืองนนท์เองนะครับ ก็รับเช่า เหรียญพระเครื่อง พระบูชา เหรียญเกจิคณาจารย์นะครับ รับเหมาพระบ้านนะครับ แอดไลน์ เอ็ม เอ เอ็น หกสี่สอง ได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ท่านใดมีพระอยากแบ่งปันส่งมาชมกันดูได้ สำหรับวันนี้ ถ้าได้ประโยชน์ ได้ความรู้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ